หลังจากนั้นเราก็มาตบมือ2ครั้งและขอพร
อืม
ต่อมานะครับ ชูโทโร่ นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านน้ำใสโฮชิโนะฮักไคนะฮะด้านหลังเป็นฟูจิไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า เห็นไหมไม่น่าเห็นนะ แต่อลังการมากนะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในหมู่บ้านกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผม สำหรับหมู่บ้านโฮชิโนะฮักไคนะฮะถือเป็นเรียกว่าชื่อไทยคือหมู่บ้านน้ำใสเนาะก็เป็นหมู่บ้านที่มีธารน้ำไหลนะครับผมจากหิมะที่อยู่บนยอดฟูจิเนี่ยไหลลงมาเป็นธารน้ำที่นี่เพราะฉะนั้นน้ำเขาก็จะมีความ purify มีความบริสุทธิ์มากๆนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ เราคู่ควรกับการมาเยือนนะฮะถ้าถามว่าจุดไหนที่ ได้รูปทั้งหมู่บ้านแล้วก็ทั้งฟูจินะครับผม เราเห็นสะพานตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเดินไปสุดทางนะฮะจะได้บรรยากาศจากหมู่บ้านทั้งหมดแล้วก็เห็นฟูจิซังนี่หูข้างหลังเห็นฟูจิไหมสวยมาก โอ้นี่เนี่ยสวยเนาะ คนนี้ก็สวย ดูฟูจิดิโอ้ยเห็นเลย ดีมากนะฮะเดี๋ยวเรามาถ่ายกันสักแชะสองแชะกัน ติม อร่อยไหมชาเขียว หืม นี่เมื่อกี้กินไป เพลินจัดเลยไม่ได้ถ่ายชัยมัสคัตองุ่นชัยมัสคัตอร่อยมากนี่ อันนี้500 เยน อร่อยมากหอมมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ร้าน souvenir ของฝากต่างๆนะครับผม ก็ชิลๆสักประมาณ40 นาทีไม่เกินนี้ก็ได้จะครบสำหรับโฮชิโนะฮักไค เดี๋ยวเราขึ้นฟูจิชั้น 5 กันต่อนะฮะอุ้ยมีอะไรกินน่ากินด้วย ไปกัน นะฮะเรามาถึงจุด drop แรกสำหรับตรงทะเลสาบคาวากุชิโกะนะครับผมโมมิจิ Tunnel นะครับผมก็คืออุโมงค์เมเปิลนะฮะมันจะมีอยู่2แบบก็คือ อุโมงค์เมเปิลนะครับผมกับตัวที่เป็นระเบียงเมเปิลนะฮะ tunnel กับ corridor อันนี้จะเป็น tunnel จะไม่มีรถที่ว่าเป็นรถเรโทรผ่านนะครับผมต้องเช่ารถมาจอดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราก็มาถ่ายรูปบรรยากาศกันครับผมด้านหลังตรงนี้บรรยากาศดีมากนะฮะถ้าเกิดมาในช่วงกลางพฤศจิกายนเนี่ยก็บรรยากาศจะสวยกว่านี้อีกนะฮะจะเป็นใบไม้เปลี่ยนสีหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆข้ามถนนระวังรถนิดนึงนะฮะ เนี่ยฮะโอ้โหสวยมาก คือฟูจิเป็นอะไรที่ เราไม่สามารถที่จะเก็บภาพให้ได้สวยเท่าตาเห็นนะฮะต้องมาเห็นด้วยตัวเองจริงๆสุดยอดมากอะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสเปคครับผมที่นั่งได้6ที่นั่งนะครับผมอันนี้แต่ว่ามันจะขนกระเป๋าไม่ได้นะก็คือ Toyota Sienta นะฮะ เรามาดูด้านในกัน นี่ อาจจะเป็น feeling ประมาณนี้นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ เกียร์ออโต้หมดนะจ๊ะหรือถ้าเกิดใครอยากให้ โตเต๋พามาเที่ยวกับบรรยากาศอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้นะฮะ Best International นะจ๊ะ นะฮะแล้วเรามาถึงโออิชิพาร์คแล้วนะครับผมถือว่าเป็นสวนสำคัญ ของที่นี่นะฮะมีความสวยงามหลายจุดมีศูนย์โอท็อปอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะศูนย์โอท็อป นะฮะ ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ามาซื้อของมาอะไรได้รวมถึงวิวด้วยนะฮะ แล้วตอนนี้ เนี่ยสวยมากเลย ในกล้องไม่เห็นแน่ๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายวิว insert ให้ดูนะครับไปกัน กินอะไรอ่ะ
พรีเมียร์
โอ้
อร่อย
อร่อยเนาะ
เพราะว่าเขาอยากกินช็อกโกแลตอย่างเดียวเนี่ย
โคน โอเคงั้นก็จ้วงช็อกโกแลตไปเลย <laughs> แล้วดูวิวดิฮะ เนี่ยดูสิ โอ้โห แนะนำเลยชั้น 2 ที่โออิชิปาร์คนะฮะ ขึ้นมาชมวิวก็คุ้มแล้ว สำหรับข้อดีของการที่มีรถนะฮะก็คือสิ่งที่ซื้อได้คือเวลานะฮะไม่ต้องมานั่งตัว retro bus นะครับผมเราอยากจะไปตรงไหน เราอยากจะหยุดตรงไหน อยากจะอยู่ตรงไหนนานขึ้น อยากจะอยู่ตรงไหนน้อยลงนะฮะเราสามารถดีไซน์เองได้เลย นี่คือข้อดีของการที่มาเดินทางด้วย private tour อย่างนี้นะครับโอเคนะมาถึงอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นไฮไลท์ของคาวากุชิโกะในช่วงเทศกาลใบไม้เปลี่ยนสีนะฮะก็คือตัว corridor Maple Corridor นะครับผมเขาจะมีจัดงานเทศกาลด้วย มีของมาขายอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกนะครับ ปกติก็จะไม่เกินนี้ ปีนี้อย่างปี 2023 เนี่ยตัดวันที่ 28 ตุลาคมถึง 23 พฤศจิกายนนะครับ ก็
โอ
สวย้ดี
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่ชินจูกุเรียบร้อยแล้วนะครับผมสัญลักษณ์ก็คือสิงโต เอ้ย อะไรก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่าด้านบนตรงนั้น ก็คืออยู่ที่ย่านคาบุกิโจนะฮะ เป็นย่านที่คึกคักมาก ๆ เลย ตรงนี้ก็มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นร้านอาหาร ร้านรองเท้านะฮะ เครื่องสำอาง ยาวิตามินต่างๆ เนี่ย ก็รวมอยู่ที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครจะซื้อพวกรองเท้า On Cloud เนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ใน ABC Mart นะ มันอยู่ที่ห้าง Alpen เดี๋ยวจะ หมุนไปให้ดูนะครับผม แล้วก็เดินบริเวณรอบๆนี้ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างในเดือนพฤศจิกายนปี 2023 นะฮะ โอเค ไปดูกันเนาะ จ้า โอเค ไปดูกัน จะไปดู On Cloud ก่อนหรือว่าจะไปดู ABC ก่อน
On Cloud ก่อนก็ได้เพราะแต่อยากดู On Cloud
เฉยๆ
อ้าว
ไปดู ABC ก็ได้เพราะ
อ่ะ
On Cloud อยู่ใกล้จุดนัดพบเราโอเคไปข้ามถนนกัน
อ่ะโอเค
นี่มีดองกี้ด้วย อลังการมาก เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อว่า Godzilla Road แล้วนะตรงนี้ คนเยอะมาก เป็นไง ครั้งที่แล้วมาก็เป็นไง
ครั้งที่แล้วปวดเท้า
ครั้งเนี้ย ปวดเท้าเหมือนกัน
ก็ปวดเท้าเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่ครั้งนี้โอเคเลยครั้งนี้แบบสบายๆชิล
มาเที่ยวครั้งแรกๆเนาะรอบที่แล้วแต่ตอนนี้เตรียมตัวมาดี
ๆไม่ค่อยได้เตรียม ไม่ค่อยได้เตรียมตัวไงรอบนู้นอะตื่นเต้นอย่างเดียวว่าได้มา
<laughs> ฟูจิวันนี้เป็นไงบ้าง
สวยมากฟ้าเปิดทั้งวันไม่มีเมฆเลย
ดีเนาะเราโชคดีมาก ๆ เลย พรุ่งนี้ไปเที่ยวตะลุยโตเกียวอัปเดตกันหลังจากคลิป TW Diary ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Daily Holiday ก็มาอัปเดตกันจากปี 2017 เนาะ
17
มาเป็น 2023 เนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเท่าไหร่โตเกียว แต่ตอนนี้ไฟเขียวแล้วไป้าย
ดูสิ คนมหาศาล
อืม อ้าว นึกว่าคนโตเกียวสิ คนมหาศาล
<laughs> ตลก
<chuckles> เนี่ยฮะ ดูความเมือง โอ้ ซีวิไล มันคึกคักตลอดเวลาเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเก็บโตเกียวเต็มๆอีก 2 วันนะฮะ ซึ่งก็คงได้อัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายๆจุดเลยที่ว่ามีอะไรใหม่ มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเมื่อเย็นเราจะไปกินอะไรกัน
ปิ้งย่างค่ะ บุฟเฟ่ปิ้งย่าง สเตมิน่าทาโร่ ถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่สถานีก็นั่งไป2ป้าย
จากชินจูกุ
จากชินจูกุ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันอย่างเต็มที่
ไปเลย
นี่นะฮะ จากตรงก็อดซิลล่าใช่ไหม ถ้าเกิดจะมา ABC Mart เนี่ย เราเดินข้ามถนนมาแล้วก็มาเดินมาจนถึง Family Mart นะฮะ แล้วก็เข้าซอยนี้ได้เลย มันจะมี Big Camera มีโคเมเฮียว มีมัตสึโมโตะคิโยชินะฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นสายแบรนด์เนมก็จะมีพวก Gucci มี Coach Tiffany & Co ด้วย
ร้านอาหารไทย
เออไทยด้วย
<laughs> แก้วใจ
<chuckles>
<laughs>
นี่โคเมเฮียวนะฮะ ร้านขายของมือสองอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น เขาว่างั้นนะ
อืม มือสองที่ดูแบบเหมือนมือหนึ่งเลย
ใช่ ที่นี่เขารักษาของกันดี <chuckles>
ฮะ
ของมือสองบางทีเหมือนมือหนึ่งเลย ข้างหน้าก็ Big Camera นะฮะ วันนี้จะซื้อรองเท้าอะไรจ๊ะ
มีคนฝากซื้อ New Balance
อืม
New Balance Nike <laughs>
<chuckles>
แต่ว่า New Balance Nike นี่อันนี้2ยี่ห้อ แต่ว่าประมาณ 4-5 คู่
โอ้โห แล้วกระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
<laughs> ขนมาก็เต็มแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวป่า ABC มากันจ้า เดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตให้ทุกคนด้วยฟัง
มีคนไทย
อ้าวสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
<laughs>
ไม่เครียดมาก
ทำไมอ่ะคนเยอะ
คนเยอะเกินปวดหัวไปหมด
เออ
ยังแค่มาดูความวุ่นวายวันครึ่งวันพอแล้ว
ดูรองเท้าเปล่า
เป้าผสมอะไรให้ซื้อ
ดูรองเท้าเปล่า
เดินไปเรื่อยๆเมื่อวานก็ไปที่อีเคแล้ว
โอเค กำลังจะไปมัตสึโมโตะไปไหมร้านขายยาร้านขายเครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ย
สนใจไหม
ไปไหม โอเคไปอ่ะแล้วติ๊กอะเดินมาด้วยกันไหม
ไปตั้งไหนตั้งแต่แรก
น่าจะไปดูกล้องเปล่า
โอเค
น่าจะพานกท่าจะพาไปดูกล้องแล้ว
โอเคตามนั้นไปเดินเล่นกันต่อ
นั่นใช่
ไป
นั่นใช่ป่ะมัตสึโมโตะ
ใช่ข้ามเลยไหม เดี๋ยวจะดูไดโกกุตรงนี้ซันดรังซันดรังก็ถูกซันดรังถูกสอนมัตสึโมโตะ
เหรออ่ะเราลองดู
ใช่
ฮะ เขามองหาแมวอยู่เขาอยู่นู่นไง
อ๋อใช่นั่นไงแมว
เออนั่นน่ะค่ะที่จออ่ะ
โน่นโน่น
เสียงดังก็เลย
เป็นไงน้องเหมียว
ก็น้องแมวไง
<laughs> นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว
นอนแองแมงนอนแองแมง ทำอะไรอ่ะอ๋อนี่มาโผล่ตรงนี้มาโผล่ตรงนี้
อ้าวไม่ทันน่ะ
<laughs> นี่ทาสแมวตัวจริง ช่วงตู้คีบตุ๊กตามหาสนุกเอ้ยอ่ะ <laughs> ตามมาอยู่นะฮะจังหวะนี้
เราจะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆจ้ะ
ไหนลองอะไรจ๊ะ
เขาชอบมากเลยตัวกากเพชรฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเนี่ย
อืม ฮึบเฮ้ยอ้าว ได้เฉยอ้าว งงมาก
สวยมา
โอ้
กก็ตุ้งติงตุ้งติง
เมื่อกี้มันแบบรุนแรงมาก <laughs> ฮึบเฮ้ย
<laughs> ได้มาแล้วอันนึงนะจ๊ะเฮ้ยอันนี้น่ารัก
เฮ้ยน้องแมว
เออน้องแมวดีกว่าเนาะ
น้องแมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออปล่อยให้เห็นเลย
<laughs> ไว้วันต่อๆไปไหม
<laughs> ได้